สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกองเขาใหญ่ค่ะพี่น้องมือมือนี้นวลสิพาพี่น้องนะคะ มาหว่านปลาค่ะ พี่น้องหว่านปลาดุกนะคะปลามันติโตใหญ่ซ้ำใดนะคะ ปล่อยมาได้สามเดือนแล้วค่ะนะคะมื้อนี้สิได้เอาปลาไปย่างกันล่ะพี่น้องนะคะ
บ่ย่างดอก
เมืองพ่อบ้าน <laughs> พ่อบ้านว่านไปว่าน <laughs> โดดใส่แหพี่น้องเอ้ย แหบ่ลงเมื่อกี้ข้างงาม่วงมึงเจ้าเห็นบ่เมื่อกี้นะ อ๋อเบิ่งกันเลยค่ะมื้อนี้เฮาสิได้ปลาหน่อยปลาหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่เด้ อันเมื่อคืนนี่ย่างกินสองตัวพี่น้องเอ้ยหน่อยโพดบ่ได้มาวานนะคะแซ่บแซ่บกินฮ้อนๆซะมีแห้งท้องคือหยังนี่กินข้าวข้าวฮ้อนๆกับอันจิ้มแจ่วซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
น้อยน้อย
เบิ่งในทิศได้หลายบ่
ให้ได้หลายกว่ากัน ให้ได้หลาย
มันหาวไปพุ่นแล้วเดี๋ยวพี่น้องวันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะคะเดี๋ยวรอรอเบิ่งกันค่ะ โอ้ใส่ได้ปลาเข็งตัวใหญ่ส่ำใดนั่น โอ้ มาเด้อมาเล่นน้ำย่ำแรงคำๆนี่นะคะ อันหลังฝนตกนะพี่น้องอากาศเย็นๆวันนี้ก็เลยพากันมาหาแนวกินย่ำแรงค่ะ ใส่นี่ล่ะบ้านเอาปลาดุกอยู่สาเจ้าของนี่ล่ะไปกินเนาะ
พ่อเร็วๆ
ล้อลุ่นพี่น้องนะคะ กำลังกำลัง กำลังห่าวขึ้นมาเนาะวันสิได้หน่อยในร้ายซ้ำใด
ให้ได้หลายกว่ากัน นี้ได้น้อย
ว้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
พ่อหลายกว่าแน่นอน
ทูทูทู พูดน่ะป้า ทูทูทูพี่น้องเอ้ยพูดน่ะพูดน่ะโอ้เป็นแต่ตัวใหญ่มาเด้อพวกเจ้าอยากได้บ่
พ่อหลายกว่า
ขายให้ถึกๆบ่แพงดอก
พ่อได้หลายกว่าแน่นอน
โอ้ ปลาปลาเข็งแม่นโอ้ตัวใหญ่แล้วเนาะอาทิตย์ ปลาเข็งไกลแล้วอีกประมาณเดือนสองเดือนก็ได้ขายแล้ว
พ่อต้องได้ห้ลายที่สุด
โอ นี่ปลาดุกนะคะ สามเดือนซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
พ่อได้หลาย
นะคะ โทษโทษโทษพอบ้าน สายกา มันสิว่าปักข่อยตี
อันนี้เขาว่ารัก
ตี นี่นี่เห็นบ่บอกหอยที่ตัวข่อยมาปล่อย นั่นล่ะ โอ้โอ้มีแต่ขี้ตมป่งใส่ดงดงพี่น้องไง อ๋อจับใส่จับใส่ทิศ ปาดบานบาทเดียว ได้บาทละสิบโต พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเคยพอบ่ สะออนเนาะ บาทละสิบกว่าโตพุ่นเด้บ่แม่นสิบโตดอกวะเนาะพี่ ต้องสิบกว่าโตเอาไปเทกระสังเฮา เอาไปเซลงกระทั่งพี่น้อง อันนี้เอาเทลง นั่นบ่ถือเอาไปทิ่มทิ่มดีๆทิ่มใส่สาดีๆ มันสิตกได้ล่ะ มามามาเทแม่สั่นมา
เอาขึ้นมา
เอาจับ จับจับเออจับเอาเอา จับ ใส่กระสัง ไว้เอาไปเอาไปถ่ายอีกหายลุงติป้านใส่อีก
เอ้ยปลา
เอาห่าวขึ้นมาห่าวขึ้นมาได้หน่อยได้หลายนอบัดนี้นอ ปลามันสิสวบหำแล้ว มันบ่กัดเด้มันสวบหำเด็กน้อย <laughs> ว้าย ลองไปเบิ่งดู บักลาลองไปเบิ่งน้ำลุงตีดูเรื่อยๆวันสิสวบหำเด็กน้อยบ่ เอา โอ้ย หลายเล่นขี้ตมบัดนี้ โอ้ โอ้ตัวตัว ปลาตัวตัวใหญ่แท้ทิศเนาะ ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ตัวน้อยกับนั่นด้วยกัน
แมน เดี๋ยวสิกระโดดละ กระโดดลงหนีเด้ ของพ่อได้สองสามตัว
ไปห้องพอใด
ของพ่อได้หลายกว่าลุงตี
<laughs>
กระดีกว่าตัวใหญ่เลยล่ะ ว่ายน้ำก่อน โอ้โห โอ้โห ว่ายน้ำพ่อ พ่อว่ายน้ำ เย้ เล็กเก้า โอ้
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย
ตัวน้อย
โอ้ถ้าไปแจงต้มส้มสดน้ำ ก็ดีแซ่บเด้เนาะแต่ว่าปิ้งมื้อคืนนี่แซ่บๆว่ะแต่ว่าน้อยโพด ปิ้งจักห้าโตถือคนละโตไปเลย
ออกแล้ว
มื้อเช้าแม่ก็สิเอาไปหาขายนำบ้านจ้ะ พอได้จัก สี่ร้อยห้าร้อย
ว่ายน้ำความสนุก
ไป เพราะท่านได้อยากได้มันโตน้อยอยู่นี่ ปลาเข็ง ดีลงไปดีลงไปเร็วๆดีลงไปหาน้ำมัน ตึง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  สำหรับมื้อนี้นะคะ ผู้ใดชอบคลิปหาปลาของสาวนวลนะคะกะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะคะให้สาวนวลกองเขาใหญ่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากนวลเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนในเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นวลก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ